สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะผมจะมากินนี่ฮะ รีวิวให้ดูเลย เพราะว่านานๆได้กินทีนะฮะ ลูกไหน ลูกไหนนี่เป็นพันธุ์พิเศษเป็นพันธุ์พระราชทานที่ ซื้อมาจากตลาดของป่าบ้านเดือที่หนองบัวลำพูนะฮะ เขาบอกว่าเขาเอามาจากเชียงใหม่นะฮะ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะเดี๋ยวลองกินแล้วก็รีวิวให้ดูนะฮะผมจะกินสองแบบนะเดี๋ยวอันนี้ เฉือนให้ดูเลยนะฮะ จะกินแบบกินทั้งเปลือกกับ ปอกเปลือกนะฮะกินแต่เนื้อนะ เดี๋ยวลองดูเนาะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ นี่ครับเดี๋ยวพาดูข้างในเลย คล้ายๆกับ อะโวคาโดหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมจะปอกเปลือก ไว้นะฮะ กับกินทั้งเปลือกนะฮะ เปลือกก็บางๆนะฮะบางๆเป็นลักษณะเป็นวุ้นๆหน่อย วุ้นๆผสม แอปเปิ้ลผสมกับสาลี่ ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ เอ๊ะมันมีลูกอะไรที่คล้ายๆอย่างนี้ โอ้บักเบนบักเบนบักเกนบักเบนบ้านเฮานะฮะ คล้ายๆกันนะฮะ คล้ายๆกันอยู่เด้พี่น้องเนาะบักเบนใหญ่เนี่ย เขาว่าลูกไหนมาสั่น <laughs> จะกินเป็นจริงไหนนะลูกไหนเอาลองมึงดู ลองดูนะครับพี่น้อง ผมจะกินทั้งเปลือกกับ กินเฉพาะเนื้อมันนะฮะ มันมีเม็ดคล้ายๆกับลูกท้อนะฮะเนี่ยฮะ เม็ดคล้ายๆกับพุทราพุทราเอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะกินเปลือกก่อนนะฮะอันนี้ทั้งเปลือก กับอันนี้ไม่มีเปลือกแล้วผมจะลองกินเปลือกก่อน มันเปรี้ยวๆอมหวาน เหมือนพุทรา เหมือนพุทราเลย แต่จะนุ่มกว่า เนื้อจะนุ่มกว่าพุทรานะฮะ แต่รสชาติคล้ายๆกับพุทราเลย บ่คือกับบักเบนบักเกนบ้านเฮา เบนบักเกนบ้านเฮาจะฝาดๆ หวานๆฝาดๆแต่ว่านี่มันหวานๆเปรี้ยวๆคราวนี้ลองกิน หมดก้อนหมดเปลือก กินหมดเปลือกก็กินได้นะฮะ ครับ สำหรับคนที่ ชอบเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็ ฝาดๆหน่อย นี่เม็ดลูกไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา ไปปลูกดูเพาะพันธุ์ดูนะ มันออกเปรี้ยวๆหน่อย คล้ายๆกับพุทราแต่ว่าเนื้อจะนุ่มกว่านะครับ รสชาติจะกรอบๆ วันนี้จะกินปอกเปลือกแล้วนะฮะ ก็ไม่ต่างกันมาก แต่กินทั้งเปลือกนี่มันจะ มีรสฝาดๆเฝื่อนๆนิดนึง แต่ก็บ่ฝาดหลายหรอก ตอนนี้จะหวานจะเปรี้ยวหลายกว่า แต่บ่มีรสฝาดปนเลยครับ ก็ ถือว่าเป็นลูกผลไม้ที่ แปลกผสมระหว่างแอปเปิ้ล ลูกโตนะเนี่ย ผสมระหว่างแอปเปิ้ลระหว่างพุทรานะบักทันบ้านเฮาบักทันไง แล้วก็บักเกนบักเบนนะฮะ สีคือบักเบนเลยฮะเนี่ยบักเบนบักเกน ผลไม้พื้นบ้านเนาะอยู่นะผู้ใดหูย้ำนี่ เคยไปกินบักเกนบักเบนอยู่ทุ่งนานะสิรู้ว่ามันจะฝาดๆหวานๆแน่นะฮะ แล้วก็เม็ดเยอะๆโอเคครับ สำหรับการรีวิวกินลูกไหนนะฮะ ผมขออนุญาตลาไปตรงนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสารพันจารย์พาไปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆน่าสนใจแต่ผมจะถ่ายให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ กล่าวขอคำว่ากล่าวลาตรงนี้นะครับสวัสดีครับ